เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาที วันพฤหัสบดีที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 พูดเรื่องค่าของคน ทุกคนเกิดมา ล้วนมีค่าทั้งสิ้น เหลือแค่ว่ามีค่าแก่ใคร และมากน้อยเพียงใดเท่านั้น ใครที่มองไม่เห็นค่าแม้ของตนเป็นคนที่น่าสงสาร เป็นมิจฉาทิฏฐิชั้นดักดาน ที่คงไม่นานจะต้องเฉาซึมเศร้าหรือบ้าตาย ดังนั้นใครที่ถ้าถึงขั้นแม้แต่ค่าของตนก็ยังมองไม่เห็น จะต้องรีบเตือนตัวเองให้รู้ตื่นเบิกบานขึ้นมา มองให้เห็นค่าของตนให้จงได้ เพราะที่แท้ทุกคนเกิดมามีค่าทั้งนั้น ถึงจะไม่มีค่าแก่ใคร ก็มีค่าแก่ตัวเองนี่แหละ ทั้งแม้จะมีค่าแค่แก่ตัวเองคนเดียว ก็สามารถทำให้มีค่ามากได้เหมือนกัน เช่นถ้ารู้จักฝึกฝนตน จนบรรลุพระอรหันต์ คือหลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ได้ อย่างพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระอรหันตสาวกบางองค์ ที่ท่านไม่ได้เผยแผ่ศาสนาแก่ใคร คือไม่ได้ทำประโยชน์แก่คนอื่น แต่แก่ตัวท่าน จนเป็นพระอรหันต์ได้ อย่างนี้ก็เรียกว่ามีค่ามากเหมือนกัน แม้จะมีค่าแค่แก่ตัวเองคนเดียว ส่วนผู้ที่รู้จักขยายคุณค่าให้กว้างขวางออกมากว่าตัวเอง เพราะถ้ามีค่าแค่แก่ตัวเองนั้น ถ้าในมุมของชุมชนประเทศชาติหรือโลกทั้งโลก มันก็จะเป็นคนคับแคบหรือกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวไป ดังนั้นสำหรับผู้มีสติปัญญา มีเมตตาก็ควรจะขยายคุณค่าของตนให้มันกว้างขวางออกมา อย่างน้อยๆก็แก่วงศาคณาญาติ แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย แก่ลูกเมีย ลูกผัว ลูกหลาน ญาติพี่น้องของตนเอง อย่างนี้ก็เรียกว่ากว้างขวางกว่าแก่ตัวคนเดียว ขยายกว้างออกไปอีกก็ให้เป็นประโยชน์แก่ชุมชน ประเทศชาติศาสนา และโลกทั้งโลก อย่างนี้ ก็ ชื่อว่ามีคุณค่าที่ กว้างใหญ่ไพศาลออกไปกว่า เดิมได้ และขั้นสุดท้ายหรือขั้นสูงสุด ให้สมกับที่เกิดมาเป็นมนุษย์มีสติปัญญา ก็ควรจะขยายคุณค่าของตนให้ มันพ้นไปจากข้อจำกัด คือไม่จำกัดในกลุ่มชนเชื้อชาติศาสนาภาษาและวัฒนธรรมใดๆ หรือไม่จำกัดแม้ แค่แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ควรจะเผื่อแผ่ออกไปแม้แก่สรรพสัตว์ด้วย จนที่สุดก็ เป็นประโยชน์ แก่ธรรมชาติทั้งหมดทั้งมวล อย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีคุณค่ากว้างใหญ่ไพศาลที่สุด สมกับที่เป็นมนุษย์ผู้มีสติปัญญา คือบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ แก่ธรรมชาติ จะเรียกว่ากตัญญูกตเวทีตอบแทนคุณธรรมชาติก็ได้ เพราะว่า ตนก็ได้ชีวิตมาจากธรรมชาติ หรือจะเรียกว่าเป็นมิตรเกื้อกูลแก่ธรรมชาติ ในฐานะที่เป็นสหกรณ์หรือเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ใครทำได้อย่างนี้ชื่อว่ามีคุณค่าอย่างสูงสุด กว้างขวางที่สุด และก็มากมายที่สุด สมกับเป็นมนุษย์ที่มีสติปัญญา สรุปว่า ทุกคนเกิดมาล้วนแต่มีค่า เพียงแค่ว่ามีค่าแก่ใครและมากน้อยเพียงใดเท่านั้น ซึ่ง ที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเองเป็นสำคัญว่าจะทำให้ตัวมีค่าเพียงใดนะครับ